เรื่องราวอานุภาพของวิชาธรรมกายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ผู้แขวนพระของขวัญได้ประสบพบมานั้นล้วนน่าอัศจรรย์ สมดังคำล่ำลือว่าแขวนพระของขวัญแล้วคลาดแคล้วจากอันตรายทั้งปวง หรือแม้แต่โจรที่เข้ามาปล้นชิงทรัพย์ยังกลับใจไม่ปล้น ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่กล่าวมานี้พระเดชพระคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์ได้เมตตาถ่ายทอดจากสิ่งที่ผู้ประสบเหตุการณ์จริงนำมาเล่าให้ท่านฟัง
เหมือนทหารที่ไปรบที่ เกาหลี เอาไปแล้วแคล้วคลาดหมดทุกอย่าง ก็กลับมาเล่าให้หลวงพ่อฟังว่า พระหลวงพ่อดีทุกอย่าง ป้องกันสรรพอันตรายภัยพิบัติได้ หลานชายของอาจารย์พระครูปัญญาภิรัตน์เป็นทหารเกณฑ์ ไปที่เขาค้อสมัยนั้นเนี่ยพวกสีชมพู ก็ เข้าไปที่พักก็ปลดแขวนพระออก แขวนไว้ นี่ก็พอเกิดเรื่องขึ้นมาคว้าพระไม่ทัน ถึงคราวจะตาย ก็ไปโดนลูกปืน พระไม่ได้เอาไป แต่ทุกครั้งที่เอาพระไปก็แคล้วคลาด แต่คราวนั้นรีบกระทันหันหรือจะเป็นเหตุให้ถึงที่ตายก็ไม่รู้ ก็ลืมเอาสร้อยแขวนคอไป นั่นพระรุ่นหนึ่ง เล่าอานุภาพคนที่นับถือจริงๆนะหายแล้วกลับมาได้เช่นไปพวกเดินเรือนะทอเรือไปหรือเรือ ปล่อยจากเรือโยงแล้ว เขาจะยันอะไรต่ออะไรพระตกน้ำ ก็จุดธูปบอก ด้วยความเลื่อมใสจริงๆปรากฏว่าพระมาอยู่บนหิ้งพระแล้วหลวงพ่อท่านเคยพูดไว้นะว่า พระของท่านเนี่ยถ้าไปขายแล้ว ไม่เจริญ แต่ถ้าไม่ขายนี่ไม่อดไม่หมดไม่จนหลวงพ่อ ท่านพูดกับคนให้ รักษาไว้ดีนะ และใครทำหายแล้วหรือไปขายแล้วมาขอใหม่หลวงพ่อไม่ให้ หลวงพ่อท่านจำได้ว่าคนนี้เคยมารับไปแล้ว แต่ขอฝาก เอาไปฝากก็ไม่ได้ ก็เรื่องคงมีเยอะนะแต่ว่า ก็ บารมีของพระบางที กระทั่งโจรมันยังกลับใจนะเขามาเล่าให้ฟังว่าเขาแขวนเขาไปสองคนผัวเมียนะแล้วก็ ไอ้โจรมันปล้นนะ แล้วก็มันจะเอาทองหยองในตัวเนี่ย แต่ว่าบังเอิญเขาคนนั้นเมียนะแขวนพระหลวงพ่อ ก็จะกระตุกสร้อยพอเห็นพระหลวงพ่อมันปล่อยเลยแล้วก็ไม่เอาอะไรเลยไปเลย แคล้วคลาดปลอดภัย ก็ ให้ในสิ่งที่ถูกต้อง อนุโมทนาสาธุด้วย เพราะการ สร้างพระนี้ จะสำเร็จได้ ก็เพราะว่า ท่านธรรมชโยหรือเจ้าคุณราชภาวนาวิสุทธิ์ ได้สร้างตัวให้สำเร็จในด้านคุณธรรม ในด้านจิตใจก่อน เพราะนั้นเมื่อจิตใจของท่านเจ้าคุณราชภาวนาวิสุทธิ์ ได้ ใสสะอาดบริสุทธิ์ ที่เรียกว่ามีธรรมะภายในใจ แต่ที่แสดงให้เห็นถึงการสร้างวัตถุ คือรูปเหมือนของหลวงพ่อวัดปากน้ำด้วยทองคำนี้ ถ้าเป็นธรรมดาคนทั่วๆไปก็อาจจะเรียกว่ายาก หรือว่านานปีอาจจะสร้างให้สำเร็จได้ แต่นี่ท่านมีภูมิธรรมภายในใจ จึงสามารถ เป็นแก้วสารพัดนึกให้สำเร็จสมความปรารถนา ที่จะบูชาพระคุณของอุปัชฌาย์ก็คือเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ที่สร้างมหาเจดีย์ มหารัชมังคลาจารย์นี้ แล้วท่านเจ้าคุณราชภาวนาวิสุทธิ์นั้น ก็เป็นสัทธิวิหาริก การทำอย่างนี้นอกจากร่วมสร้างบุญ เสริมบารมีแล้ว ยังเป็นการแสดงกตัญญูกตเวทิตาธรรม ต่อต้นธาตุต้นธรรมก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมงคลเทพมุนี และกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ในฐานะเป็นพระอุปัชฌาย์ แต่จะอย่างไรก็ตามการทำนี้ที่สำเร็จ เรียกว่าจะสำเร็จ หรือว่าสำเร็จไปแล้วก็ตาม ก็เรียกได้ว่าท่านมีภูมิธรรม สมควรแก่การที่จะสร้าง หล่อรูปเหมือนของหลวงพ่อวัดปากน้ำด้วยทองคำทั้งองค์ ซึ่งใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากแต่ท่านก็สามารถ ทำให้สำเร็จสมความประสงค์ ในเจตนารมณ์ที่ท่านตั้งใจไว้ นั่นจึงขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง กับ การหล่อ รูปเหมือนของหลวงพ่อวัดปากน้ำ บางคนอาจจะคิดว่า ไม่เห็นจะจำเป็นอะไร นั่นก็เป็นเรื่องของคนที่จะคิด แต่ว่าบางคนนั้นเห็นว่าเป็นเรื่องของการกตัญญูกตเวทิตาธรรม ก็น่ายกย่องสรรเสริญ ในความคิดในการกระทำของท่านเจ้าคุณราชภาวนาวิสุทธิ์เพราะฉะนั้นผมจึงเห็นด้วยและขออนุโมทนาบุญ ในคราวครั้งนี้ตามกำลังศรัทธาเพียงเล็กน้อยคือร่วมบริจาคทองคำ1 บาท และท่านพระครูพิพัฒน์รังสรรค์ เจ้าวาดวัดท่าจัดเจ้าคณะตำบลหัวโพก็ได้ร่วม หล่อรูปเหมือนของหลวงพ่อในคราวครั้งนี้ด้วย ตามกำลังศรัทธาก็คือจำนวน 10,000 บาท ขออนุโมทนาสาธุ
ด้วยบารมีธรรมอันประมาณมิได้ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านจึงเป็นต้นแบบนักสร้างบารมีที่ควรยกย่องและถือเป็นแบบแผนแห่งการประพฤติดีปฏิบัติชอบ การที่เหล่าศิษยานุศิษย์ทั้งหลายร่วมกันบูชาคุณและสรรเสริญคุณท่าน ด้วยการหล่อรูปเหมือนทองคำ ถือเป็นการบูชาบุคคลที่ควรบูชา ย่อมเป็นมงคลแก่ชีวิตอย่างสูงสุด และเป็นความประเสริฐอันจะยังความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ผู้กระทำการบูชานั้นตลอดไป